สำหรับวิธีการใช้งานตัวชาร์จแบตนะครับเพื่อ maintenance แบตเพื่อว่าที่ จะช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีตัวหัวคีบมาให้2แบบนะครับ ตัวนี้จะเป็นข้อต่อนะครับ แบบแรกก็คือจะเป็นหัวคีบนะครับ แยกสีแดงก็คือบวกนะครับ สีดำก็คือลบ ส่วนแบบที่2นะครับ จะเป็น port เสียบตรงนี้มาให้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเหมือนขั้วแบตนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าบางท่านอาจจะใส่ไว้ค้างไว้ที่ขั้วแบตเลยนะครับขันเข้าไปได้เลย
ค่ะ
พอเวลาจะชาร์จ ก็สามารถที่จะเอาขั้วตรงนี้มาเสียบต่อเข้าไปได้เลยนะครับ แต่กรณีที่ไม่ชาร์จเนี่ยจะต้องปิดทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นฝุ่นจะเข้าไปด้านในนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการใส่ไว้นะครับ ก็คือให้ใช้หัวนี้นะครับ ต่อเข้ากับตัว นี้นะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็กดลงนี้ให้ลงสนิทนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ คีบที่ขั้วบวกนะครับ สีแดงบวกนะครับ
step ก็คือว่าเราจะต้องยังไม่เสียบปลั๊กนะถูกไหม
ครับใช่ครับ
เราคีบก่อน
เวลาคีบเนี่ยแนะนำให้ขยับดูนิดนึงนะครับ เวลาเราคีบเนี่ยมันจะต้องแน่นนะครับ บางทีเนี่ยถ้าเราคีบเข้าไปแล้วไม่สนิทเนี่ยบางทีเราชาร์จหรือมีอะไรมากระเทือนเนี่ยมันจะหลุดนะครับก็คือให้คีบไปในตำแหน่งที่แน่นนิดนึงนะครับ
อืม
แล้วก็ลองขยับดูนะครับ เสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ
สายเสร็จแล้วแล้วค่อยเสียบปลั๊กนะคะเสียบปลั๊กที่หลัง อืม
โอเค ที่ตัวเครื่องชาร์จเนี่ยมันจะเป็นแบบ auto นะครับ ก็คือตรงเนี้ย เราเสียบปลั๊กเสร็จเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวตัวเนี้ยจะชาร์จให้ auto
สัญลักษณ์มันหัวทิ่มอยู่
นะครับ
แป๊บหนึ่งหันมา
ตัวนี้จะชาร์จให้ auto เลยนะครับ ตัวนี้จะมี6 step ก็คือ จะเป็นการชาร์จไฟแล้วก็ maintenance แบตไปในตัวนะครับ แล้วก็ balance แบตทุกอย่างให้ครบเลยนะครับ ก็เราสามารถเสียบทิ้งไว้ทั้งคืนหรือข้ามวันสามารถทำได้เลยนะครับ ต่อให้แบตเต็มตัวนี้ก็จะตัดให้อัตโนมัตินะครับ
อืม ก็คือตอนที่มันทำงานอยู่มันก็จะเป็นสีเขียว
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือไฟขึ้นว่าเป็น step 2
ใช่ครับ
ถ้าพี่ชาร์จทิ้งไว้เรื่อยๆจนถึง step 6
ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะตัดการทำงานของมันเองครับ
อ๋อแต่ถ้าเครื่องมีปัญหามันจะขึ้นสีเตือนตรงนี้
ใช่ครับ ในกรณีที่แบตอาจจะชาร์จไม่เข้า เซลล์แบตอาจจะเสื่อม
อืม
มันจะขึ้นไฟแดงกระพริบตรงนี้โชว์นะครับ
อืมหรือไม่ครบวงจรอะไรประมาณเนี้ยหลวมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
ก็ชาร์จไปจนถึงเลข6นะคะ อ่า โอเค เวลาถอดสมมุติถ้าเราจะถอด
เวลาถอด
ถ้ามันยังไม่เต็มเราก็ถอดได้เนาะสมมุติเราจะต้องแบบเดินทางหรืออะไรไม่รู้แหละ
ได้ครับ ถอดได้ครับ
เวลาถอดคือ
เวลาถอดนะครับ ก็คือเราก็จะเริ่มที่ตัวปลั๊กก่อนนะครับ ก็คือถอดปลั๊กนะครับ
อ่า ค่ะถอดปลั๊กค่ะ เราถอดปลั๊กก่อน
แล้วก็ถอดตัวขั้ว ของแบตนะครับออก
ค่ะ อ่า ก็เก็บ ประมาณนี้ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ตัวนี้ก็อย่างที่โชว์ไปฮะใช้งานง่ายเลยเราก็
อืม
คีบแบตให้แน่นนะครับเช็คแค่ว่าเราคีบแล้วแน่นนะครับ
อืม
ไม่ให้มีการ
ค่ะ
spark นะครับ
อืม
แล้วก็เสียบปลั๊ก นะครับ แล้วก็ปล่อยให้ตัวเครื่องทำงานอัตโนมัติไปเลยนะครับ พอถึง step สุดท้ายที่มันถึง step 6เสร็จสิ้นปุ๊บ เราก็แค่มาถอดเก็บนะครับ
อืมโอเค